อี อี กบตัวหน้านี่สติ๊ก
ใช่
อะไรแน่อุ้มฮัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดี
ดี
สองดีหัวกบ
เอ้ยมันเริ่มเป็นขาไปเลย
มันเริ่มเป็นขาแล้ว สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ วันนี้บรรยากาศดี พากันมาสวน มาเฮ็ดเวียก นี่ป่าหน่อไม้เขาเข้ามาได้ เขาก็มาทำงานของเขานี่ดิ ตัดหญ้าวงโคน ดูแลต้นปาล์มใหญ่เด้อเด้อนี่นี่ต้นปาล์มที่ปลูกเมื่อฮะ โอ้ นี่นะ นี่ดิ สวยแล้ว ประมาณเดือนกว่าๆได้บอสติ๊ก อ่าครับปลูกสิบสองพฤษภา นี่ต้นปาล์ม ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วนี่ดูแลช่วยกันพี่น้อง ก่อนชิมเมื่อเรียบร้อยแล้วแหละ ตัดวงโคน ต้องให้มัน เตียนมันไม่รกมันจะงามหนูจึงบกัด ก่อนชิมเมื่อสติ๊กนะ เตรียมอุปกรณ์มาลองซ่อนเบิ่งเพื่อมันมี แนวหญ้าแนวกินให้เฮา นี่อย่างเนี้ยสติ๊ก
แมงละงำ ฮวก ฮวกเขียด
ยังมีอยู่เพราะ มันแม่นไปเบิดแล้วเพราะสะดะ
เกือบไปเบิดอยู่ได้ อีกกระปูยังโอ้ยน้อยๆแหง เกือบไปเบิดเลย บางตัวเป็นขาไปเบิดเลย กบเด้
ดู
แต่ว่าฮวกเขียดมันได้อยู่
โอ้ มาดูสติ๊กซ้อน ซ้อน ซ้อน
แมงละงำ
อืม
หรือแมงอีเหนียว นี่ดิ
ดี
อีกระปูหันเอาเบิ่งนี่เบิ่งโตอีกระปูนี่บอกเขียนเห็นบอก
ซ้อนซ้อน
เพิ่งออกจากอึกแม่
โอ้ยอย่างน้อยเฮง
คู่ปีเขามามันจะสับปูมือปูมือ
ปีนี้ฝนมาช้าเดี๋ยวสติ๊ก
กบผมไปเบิ่ละ ยังกันนิดหน่อย
นี่ดิเอิงเลิงนี่เราจะมาซ้อนก็ไป
แมงละงำ
เจ้าเจ้าเจ้ามันมีแมงดา ตัวงามขนาดเลยแมงตับเต่าเจอบ้างเนี่ย
เจอตัวนึง
เจอตัวนึงนะ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือบ่มันแดดร้อนหรือมันลงน้ำลึกหรือเปล่า
อาจมีส่วน
เผื่อเขาเอ็ดเวียกแล้วเลย โมเมนต์
มีส่วน
จักโมงแล้วนี่
สิบโมงกว่าแล้ว
โอ้ยร้อนจนแสบแขนเลยตอนนี้
จะสิบเอ็ดโมง เอาอดเอาหาแนวไปมกก่อน
หาแนวไปกินเที่ยงกับพี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวภาพ
แมงกับอ้อยแมงกับอ้อยบ้านสติ๊กเอิญ นี่
อืม
บ้านพี่น้องเอิญหยัง บ้านสติ๊กเอิญแมงกับอ้อย แป๊บ
มันบ่ลงน้ำลึกมันก็อยู่ตามป่า
แม่น
มันเย็น แมงตับเต่าก็ยังน้อย
หัวกบหัวกบ หัวเขียด
แมงตับเต่าก็ยังน้อยปูกับจี๊ดเดียว
เดี๋ยวแล้ว เพิ่งออกจากเอิกแม่ยังวะ
<laughs> ตัวน้อย ตัวน้อยก็น้อยเกิน
ยังกินนมอยู่เลย ยังอีกยังอีก
ยังอีกก็มา
แมง อีเหนียวฮะนะนี่นั่นนี่นี่
อืมตัวยาวๆมันกัดเด้อ
นี่นั่นนี่ บ่ใส่ถุงมือบ่ย่าน
มันกัดแก๊บเลยแหละ มันเป็นอย่างเดียวพอดีตกใจ
แม่นว่าก็สิเสดิร์ดแล้วบัดนี้
พอดีตกใจ
เลาะเค็มหาแมงระงำ น้ำลึกหน่อย
นี่ที่หกอย่างนี้สติ๊ก
หวกตะปาด กินได้คือกันแต่ว่ามันหักรอดสติ๊กว่านะ
ตัวน้อย
เดี๋ยวสิลงไปสอนแบบนี้ดอก
โอ้โอ้ กล้องบ่โฟกัส ถ่ายพี่น้องเบิ่งกับกล้องบ่อยากโฟกัสเด้อ เพิ่นน่ะ
หวกตะปาด กับแมงระงำ กินได้คือกันจ้ะเอา นี่
ตัวน้อยสิดอก
ตัวน้อยซื่อๆดอก
เคนเหยียบไล่ออกจากป่าให้
พี่น้องอย่าถามหาสัตว์ประหลาดเด้อ
มันอี
นี่
มันอีมาเด้อ
<laughs> มันมีแล้ว
มันมาแล้ว
น้ำไปทางใดมันก็ตามไป โอ้เข้าบ่ได้เลยมันก็ได้ มันระงำอยู่แบบนี้แหละ
ป่านี่เนี่ย
อืม ก็แคมโอเคนี่ ตื้นๆขึ้น สวย
อ่า บุบุบุ เรียกแล้วหาแนวกินเมื่อนำ ขนาดมาซ่อนปูเลย มันใหญ่กว่านี้จากอาทิตย์
แม่ แต่มันใหญ่กว่าปูฮะ โอ๊ยเกาะหน้าทาง
<laughs>
จริงๆเอาลูกตะปาดสิ เขียดตะปาดสิ
ป๊าดจนดำในน้ำ อืด อืด
มีแต่ลูกตะปาดเด้อจ้ะบ่มีลูก
โอ้โหโอ้โหมันขึ้นมามัน
พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อมันบ่มีห่วงอีกระตู่หรือว่าคางคกเด้อสติ๊กหูจักอยู่เด้อ
เออ มันบ่มีถ้ามีเฮาสิเห็นแล้ว
มันบ่มีมันบ่ไข่ยามนี้มันไข่หน้าแล้งหน้าหนาว
มันก็ตัวมันก็สิพิษกว่านี้ดำปิดปี
มันบ่อยู่น้ำลึกพร้อม
โอ้หลายปะครับ แสดงว่าไปหลายชุดแล้วได้นี่
ไปแล้ว มันเป็นกบหมดแล้ว ช่วงนึงพอ เอาบ่ได้มา ลงเขาเข้าป่าหน่อไม้ค่ะ อันนี้หวก
อืม
หวกเขียด เขียดอีโม
<laughs> น้ำลึกเด้อ
ลึกจังเลย
วุบลงไปเด้อนั่น
ฮ่าฮ่า บ่ถึงบ่ถึง
ได้หาซื้อตัวมีด้ามไว้ นี่ที่ฮวกกบตัวหน้านี่สติ๊ก
ใช่
อะไรแน่อุ้มฮัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เด้
ดี
สองเห็นดีฮวกกบ
เฮ้ยมันเริ่มเป็นขาไปเลย
มันเริ่มเป็นขาแล้ว
ฮวกกบเลยจ้ะนี่
มีอ่างเนาะ เป็นเลี้ยง เอาขาแบบนี้ฮะ
แม่น
จักแต่มันลงน้ำลึกหมดเลยนี่ เนาะ
ไปกับน้ำหมดแล้ว
ลงน้ำลึก มีสติ๊กมันก็ลงน้ำลึกเลย
อ้าดมืออีกกระปูนี่แม่
หลายพะคัก
เห็นไหม อีกกระปู เป็นร้อย
นี่ นี่กินแมงมุมน้อย
เออ เอาก่อน แซ่บเลยเอาไปหั่นใส่กัน เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์
กำนึง บืดดอก แม่เดียวสำคัญเลยในกำสติ๊กฮะ มันจากแม่แบบนี้มึงมันกัดข้าวเพิ่นฮะ
มีหัวกบนะ ตัวดึง
ดิหัวกบมีอยู่ลึกเนาะ
อยู่ลึกอยู่ลึก
ถ้ามีด้ามยาวๆเฮาสิยื้อได้ได้นี่
สวิงด้ามยาวนี่บอกให้มันเกาะอยู่ตามนี่
สวิงด้ามยาว เออ
นี่เด็ดเต็มเลยที่มันมี
เห็นดิเห็นดิเห็นดิ
เป็นขาน่ะ
อ๋อขาเห็นแล้ว
บึ๊บ
นั่นแหละวูบ ทันไหม
นี่ อยู่ดิเอ้ย ทันคือเก่า
ออกขาแล้วเดี๋ยวว่ามันละไวเต้นตุ๊บโดด มันขึ้นน้ำป่าหญ้าได้หนิจักหน่อยนี่
แม่น หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
หากินก็ได้กินแล้ว
แแล้ว
วิถีบ้านเฮาเด้อ
เอาทางที่อัน
ไปทางพุ่น มันเดี๋ยวมันขึ้นตามหลังสติ๊กหัวกบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่มันขึ้นเมื่อกี้นี่
เนาะ
เอ๊ะ เอามันไปกัน
ถุงใหญ่
ตามเพิ่นประทัน <laughs> ว่างแล้วก็มาดูแลสวนช่วงนี้ หน่อไม้ออกเขาก็สิลุยหน่อไม้แหละแบบนี้
แมงงาม
แม่นหน่อไม้ออกหน่อไม้น้ำลด
บ่เห็นแมงดาปีนี้เนาะ
นั่นแหละ
ปีนี้เจอได้ได้นี่
เจอลูกอย่างน้อยก็เจอลูกแมงดาตัวเขียวๆแหละ นี่ยังพอเห็นไปเมื่อไหร่ก็บ่จ้า
เป็นปีกไปเบิดหรอก
เป็นปีก เป็นปีกก็ลงน้ำลึกเลย แมงดาก็ไม่ได้ว่า นานได้ แป๊บเดียว เพิ่นไข่แต่ตอนฝนใหม่ที่แรกเลยแบบนี้ ฝนพหลายรอบเลย
โอ้ยน้ำจนออกแก่งแล้วเนาะ
น้ำจนหกแก่งเลย
เห็นมาขึ้นให้
มันตื่นมาแล้ว
ชวนมัน
อ่ะ เดี๋ยวให้สติ๊ก
ตรงกลางก่อน
สอนไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวให้สติ๊กเมื่อเอ็ดเมนูสู่กินนำ
โอ้กบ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 
น้อยบ่
กบน้อย
น้อยบ่ มันอยู่ป่าด้วยน่ะ
ตัวละ
มาดิ มันอยู่ป่าด้วยน่ะ เนาะ เริ่มออกขาน้อยๆฮะ
เออบอก
หางเริ่มหดฮะมันก็อยู่ตามป่านี่เลย เกาะน้ำต้นไม้อยู่เลย สติ๊กซ่อนก่อนแล้วค่อยมาเบิ่งได้หน่อยได้หลายได้อะไรบ้าง ใช้เวลาอีกพักหนึ่งแหละเนาะ
ออกหางเลยตัวนี้
อุ้ยอุ้ยตัวบักใหญ่เห็นวิ่งกระสิกสวิงฮะ
มีหางก็ได้ตัวนี้
ตัวบักใหญ่เนาะ
ใหญ่เลย
อยู่ป่าอยู่ป่า ไปเรื่อยๆสู้ๆ
โอ้โหโดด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  ดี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 
นี่
อันนี้
โอ้ย
โอ้หมกตะปาดน้อยนี้ กระปู
กำลังออกขามันไปเบิดแล้วเด้อพี่น้องเลยนี่ หางกำลังหดนี่นี่ ลูกน้อยมันมันบ่หลาย
โอ้
ลูกน้อย
บดี
มันหลายนี่โอ้ยสอดมาเลี้ยงเด้รุ่นนี้ใหญ่เด้นี่
นี่
นี่
แล้วก็อยู่ใน
เริ่มออกขา
ขีด
นี่อันนี้ก็จะเป็น
ลูกตะปาด
ลูกปาด
เดี๋ยวสติ๊กทำการใส่ขี้มันก่อนพี่น้องบีบขี้มันออกก่อน
นี่ หน่อไม้ส้มที่สติ๊กทำไว้แต่ปีที่แล้ว เอามาต้มยังขาวสวยเหมือนเดิม ปีนี้ยังไม่ได้ทำเลยกินของเก่าก่อน
สติ๊กใส่ขี้เรียบร้อยแล้วจ้ะ บีบใส่เพิ่นเรียบร้อยแล้วนี่ เอาน้ำร้อนมาลวกเอาจ้ะลวกแล้วสติ๊กถ้าตัวใหญ่ใช้มือบีบตัวแบบนี้ คัดแยกออกมาใช้มือบีบตัวน้อยๆสติ๊กใช้ทัพพีเป็นกดเบาๆแบบนี้ กดเบาๆกับคนแบบนี้จ้ะ ขี้มันก็จะไหลลงไป นี่ดิ สะอาดเรียบร้อย สะอาดวิ่งเลยบ่มีขี้จ้ากโต นี่ ใส่น้ำร้อนลวกพอแต่ให้มันนิ่มๆมันจึงได้บีบง่ายๆจ้ะ นี่ โอ้ได้หันอยู่เด้อ
ของแซ่บอีกแล้ว
ตอนนี้สติ๊ก ข้างหน่อไม้ไว้เดือดเรียบร้อยแล้วจ้ะคราวนี้เราก็เอาหวกของเราไปลง กระปูใส่ก่อนจ้ะเพราะว่าเพิ่นสุกยากเนาะ ใส่หวกลงไป
น้ำเอาเจาะ
แกงใส่หน่อไม้ส้มถ้าสิอยากแกงอ่อมแต่หวกก็
บ่พอเนาะ
บ่พอ น้ำมันลึกที่จริงมันก็มีอยู่
หลายแหละ
นี่
น่ากินขนาดเลยบัดนี้
เร่งไฟ เดือดแล้วก็ค่อยใส่ผักอีตู่จ้ะบัดนี้ ใส่ผักอีตู่จ้า ใส่หลายๆเลย ใส่ผักอีตู่ยุบบัดนี้บ่กล้าคนแหงย่านหวก
เปื่อย
เปื่อย ของมาส่งพอดี
โอเคมาใส่เงิน
ลูกสาวลูกสาว
สาวใส่ไปเดียวนี่ก็แห้ง
เอฟของนี่วางนี่ จักชิ้นนี่
กระเป๋า
อิหยังอะนะ
รองเท้า
ของลูกเธอทั้งนั้น
อืม
กนกวัน
วันนี้อยู่ละ
กนกวันชื่อหนูละ
ในกระเป๋าอ๋อว่าเพิ่น
ใช่
ไปค่ายดุมันมีกระเป๋า เป๋าใหญ่แบบ
จะได้เห็นแล้วเพราะว่าสั่งน้ำกัน
อืมสวยเลย
เอาแม่เอาเบอร์ไหนวะเอาใหญ่สุดวะเพราะว่าอันดาไปนั่นไปนี่นะอู้ ขนของไปหลาย
ที่เป็นเพิ่น อ๋อกระเป๋าอันนี้
เรานี่แหละที่มีโลล่าแหม นี่แหละ จะหน่อยเขาไปเข้าค่ายรอดอไปสันเลยจะหน่อยเขาไปไป มอขอนแก่นไปนั่นไปนี่ไปบ่อยน้องอันดาค่ะ
บ่อยก็เลยต้อง
นั่นแหละปกติใส่เขาเรียกว่าอย่างนะ ลัง
ลังเขียวๆฮะ
ลัง เออเขาเรียกว่า
ลังอันละร้อยฮะเป็นกล่อง
เป็นกล่องอะพี่น้อง
ได้
ที่มีฝาปิดน่ะนะปกติสิไปแบบนั้นแหละเอ็นดูลูกก็เลยแบบเออสั่งกระเป๋าแบบนี้เถอะวะ
บอกให้เอาถุงเลก็บอกเอา
พ่อยังใส่ให้ใส่ถุงทะเลลายไปใส่ลุง นี่
สวยอยู่
อืม
โอเคไปได้ ไปกินข้าวก่อน
สองเก้าเก้าหรือสามเก้าเก้านี่แหละประมาณนี้แหละสองเก้าเก้าอืม ไม่แน่
ไม่เห็น
เออแต่ว่าเออกระเป๋าสะพายนี่ก็ ใบละร้อยกว่าบาทก็หันเลยดิ
ร้อย
เออตรงปกอยู่
โอเคไปกินข้าวแบบนี้
พี่น้องบัดนี้ได้เวลาแซ่บแล้ว
อืมร้อนๆเลย
อันนี้ปิ้งเครื่องในเป็ด
เป็ด
กับแจ่วเพียเด้อ
เห็นไหม
มะม่วงดอง พริกเกลือ
อืม
มากินในบ้านจ้ะมื้อนี้ มันฮ้อนแต่ติ๊กเปิดพัดลมอบอ้าวเหมือนฝนจะตกฟ้าห้องหึ่มๆเนาะ
หน้าฝนโอเคกษัตริย์เอาโต๊ะไว้ข้างบนบ้าน หน้าแรงค่อยเอาลงไปใหม่
บาง พอบางมื้อฝนตกนะลงไปเอ็ดยาเอ็ดกินข้างล่างบ่ได้แต่ต้องอยู่บนบ้าน
อืมแจ่มหน่อย
อืม
อืมใบส้ม
อืม
สุดยอดเลย กินข้าวกินน้ำ บ่ายเย็นๆมีอย่างประเภทก็ไปสวนนี่คือเก่า
พี่น้องมาถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวช่วงนี้ พักผ่อนแล้วก็ได้ไปเบิ่งไร่เบิ่งสวนนำ
อ่าไปเยอะ
เพราะว่าปกติพี่น้องก็เห็นเราไป หาหน่อไม้
อืม
หรือ เอ็ดคลิปหาแหละมันบ่มีเวลาเอ็ดไร่เอ็ดสวนอ่ะก็แม่นความอยู่ดอกเขาป่านไม้บ่ได้ก็ถือโอกาสไปให้ไปสวนแต่มื้อนี้ค่ะได้ฮวกมาแกงใส่หน่อไม้ส้มพร้อม
นี่ ในสวนก็มีแนวกินคือเก่า ยาเขา
เดี๋ยวเพีย
ช่วงเพิ่นไข่หลายๆแรกๆเขาไม่ได้ไป เข้าป่าหรือไม่ ปีนี้เป็นตะกบหลายในบ้านเขาเนาะ
แม่น อยู่สะอยู่บ่อสติ๊กเนี่ยโอ้ยไข่
เต็มเลย
กบหวกหาหลายหลายสติ๊กไปยืนเบิ่งอยู่เฮาก็เอาปล่อยให้เพิ่นเป็นโตจ้ะ
มันมีกบอ้อมบ้านให้นาเฮา
แม่น
พุ่นแหละยามใส่เบ็ดกบน้อยพุ่นแหละ ยังได้เลาะ
กบมาไข่ใส่กันว่าป๊อดหวกมายืนจนว่าจนดำ
หลายเลยเด้ นับมือ
มีแต่หวกกบจ้ะแต่ว่าหากคือเว้าคือสติ๊กเว้าอีกรอบมาแหละสติ๊กบ่สอนบ่สอนกินปล่อยให้เพิ่นเป็นโต
ปล่อย
แต่มาลุ้นกันว่าปีนี้เฮา กบอ้อมนาเฮาสิน้อยหลายส่ำใด
กบบ้านเฮาเริ่มหลายแล้วเพราะว่า เขาเจ้านาหวาน มันคือนาดำนะ นาดำหั่น เพิ่นเพื่อเพิ่นจะได้ดำน้ำขังกบไข่ได้ไปสอนให้นาแล้ว กินหลายรอบแล้วเนาะ
ไม่ อืม
มันนาหวานบ่กล้าลงของเจ้าเด้เจ้าให้เด้
บ่กล้าเลยเนาะ
อืมมันฮ้อน มีแฮงยาวเลย
อืม ของคู่กันจ้า
อืม หัวของไม้ส้มเนาะ
อืม เข้าติดมือพากัน ไอ้ซอนฮวกนี่แหละ เคนตัดหญ้าสาวติ๊กกระซับต้นหมอกต้นไม้ ไอ้เป่งน้ำออกตรงที่มันขังจงหลงจังแหล่งในต้นปาล์มขุด
ทำทางน้ำ ใน ในทุ่งนา
ระบายน้ำเป่งออก
งามอยู่
อืมหาก็ได้เรือนเดียว
แต่มันต้องใช้เวลา
ปลูกแรกๆบ่มีฝนเลยสาวติ๊กระยะมันตายเหลืองก็เตอะอยู่ เผื่อฝนสิเติมมันปลูกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ
เป็นอาทิตย์ไปเลยอาทิตย์กว่าไปเลยเกือบได้รดน้ำแล้ว
อืม สิบกว่ามื้อพู
อืม
เกือบว่าสิพากันไปรดน้ำพอดีฝนตกใส่วันนี้
คุยกันว่าอีกสองวันถ้าฝนบ่มาจะรดน้ำ พอดีฝนมาให้ทาวูเมอร์นี่เลยแบบนี้ ไปอีกทีก็หน้าแล้งละ
ได้รดน้ำหั้นเนาะ
รดน้ำ รดน้ำก็บ่ยาก ที่เขามีน้ำผ่าน น้ำ ข้างๆอยู่มีห้วยมีคลอง
มันมีห้วย มันมีหนอง ทั้ง
เผื่อเผื่อหนองสิแห้งเผื่อคลองสิแห้งฮะ เลยรดหลายเดือนอยู่
ปลาไป กุมภามีนาล่ะ
เตรียมมีพายุเข้าเลยได้เนาะ
แม่น อืม แซ่บอีหลี
เลยเอาบ้านสติ๊กตอนนี้ฮะ ปาล์มหลายปะคัก นาเริ่มหน่อยแล้ว
บ้านสาวติ๊กเพิ่นกำลังปลูกปาล์มกันจ้ะช่วงนี้ปลูกปาล์มปลูกยางกัน
มันมีที่ขาย
มันมีที่รับซื้อ
ใช่
นับมือคนสิหั่นแหละ
อืม
นาก็สิหน่อยลงหน่อยลงเด้แต่ส่วนมากเพิ่นจะเบิกหัวให้ไปนาปลูกเนาะ
เออ ใช่
ปลูกน้ำทุ่งนากันหน่อย
หน่อย แต่ก็
นานาโคกบอกเคนสติ๊กมันเป็นโดนดอกสติ๊กก็เลยอืมเวียดนามมันหญ้ามันหลาย
ใช่อยู่นามัน บ่งามมันบ่มีน้ำ
นั่นแหละสติ๊กก็เลยตัดสินใจเอาปาล์มลง
ตามมัน อย่างยืน ตามกับยาง ผู้มักยางเพิ่นก็ปลูกยาง
แม่น
แล้วแต่ผู้มัก
ลูกโดดหลายๆลูกโดดเลยจากก๋วยเตี๋ยวสติ๊กเอาใส่นี่เบิดเลย
ดีจวดเหรอ
อืม อย่าว่าแมงละงำเด้ ลูกโดดเด้เออ โดดเข้าไปฮะแล้วโอ้ยหมูซื้อเพชรแท้จะว่าได้ค่ะ
สะดุ้งเลย
เออ ลูกโดดเรือจากพริกจีเรือจากกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้ ปูมันยังบ่มัน ยังบ่มันปานใดมันปูน้อยบ่หรือปู เพิ่งนะ เพิ่งออกจากมันบ่มัน
มัน
กินข้าวกินน้ำบ่เคน จะได้ บายบายบ่เคนจะไปตัดอีกแปลงที่ซื้อใหม่อะจ้ะ
อย่างเพลงนึง
แปลงนึง
ยังไหนเขาว่าง
สองไร่แปลงนะ
เขาว่างแล้วเขาค่อยเอ็ดไปบาดบ่ว่างเขาบ่ได้มีไปใกล้มันเด้อ มันสิหกสิเหือ
ขนม
อืม
ข้าวแตน เดี๋ยวสิกินมะม่วง กินมะม่วงดองมะม่วงสุก
อืมแบบหายเลย
แซ่บๆถ้าเราก็กินไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องส่วนนี้แหละ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อืมมา